สวัสดีครับ ผมนายฐิติพงศ์ ตุลากรณ์พงศ์นะครับ และนายสันติพงศ์เหม็นมีนะครับ วันนี้จะมานำเสนอการใช้งาน Nodemcu กับโปรแกรม Blynk นะครับ ก่อนแรกเลยให้เราพิมพ์ไปใน Google นะครับ ตามนี้ครับ Nodemcu แล้วก็ Blynk นะครับ แล้วก็ให้มาเข้าที่เว็บนี้เลย แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ตามในเว็บนี้ที่ได้เขียนไว้นะครับ
ไปได้แบบว่าที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาจะร้องได้ แต่ยังคิดว่าคนนี้เนี่ยเพี้ยนค่ะ
ไปก็จะเป็นทางด้านโค้ดนะครับ โค้ดของเราก็เราก็เอาโค้ดมาตามที่เว็บนะครับ แล้วก็ได้ อันนี้จะเป็นรหัสโทเค็นนะครับ ที่ได้จากในแอปพลิเคชันโทรศัพท์แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วเป็นรหัส Wi-Fi จากนั้นเราก็เปิดโปรแกรมใส่ Nodemcu นะครับ
เพราะครับ มาถึงหมายเลขห้าครับ นักร้องปริศนาหมายเลขห้า
อ้าว
ลิปซิงครับ
วิดีโอ
ยากค่ะ แต่ว่าพี่ผัดก็ดูที่ปากเขาจริงๆนะคะ เพราะว่า
ลองอะไรหน่อยได้ไหม
คือนี่คือร้องเพลง
นะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็ทำการ burn เสร็จแล้วนะครับเราให้กดดูที่ Serial Monitor นะครับ อันนี้คือจะแสดงว่าบอร์ดของเราเชื่อมต่อกับ Internet แล้วนะครับ ก็คือจะเป็น Wi-Fi และสามารถควบคุม LED ได้จากทุกที่เลยนะครับ ที่มี Internet นะครับ ส่วนอันนี้เราจะเลือกขาขึ้นมานะครับ
ไปฝึก
นี่นะครับ แล้วก็มาเลือกขาที่นี่นะครับ แล้วก็เพิ่ม
ใช้
แล้วเข้าไปตั้งค่าด้านในนะครับ เลือกขาที่เราเชื่อมต่อกับ LED ไว้นะครับ ผมเลือกไว้ขา จี พี สิบหก นะครับ กับอีกขาหนึ่งเป็น จี พี ห้า นะครับ ก็ลองทำการให้มันเล่นโปรแกรมนะครับก็ลองกดนะครับ ให้มันดับครับแล้วเปลี่ยนอีกรอบ ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ